Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Na titaṃ bhayāma nāgāya abhinnaṃ, nāgā sādhu no bhante yama yama. Kāyavācācittaṃ ahaṃ vandā ภุชงค์นาคราช visuddhidevā pūjemi. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā. Paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me.
มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปปโทหิงสิ มามังหิงสิพหุปปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาคมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตัง เมตังเอราปเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง เมตังกันหาโคตมะเกหิจะ อปาทะเกหิเมเมตัง เมตังทิปาทะเกหิเม จัตุปเทหิเมเมตัง เมตังพหุปเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปโทหิงสิ มามังหิงสิพหุปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาคมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตัง เมตังเอราปเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง เมตังกันหาโคตมะเกหิจะ อปาทะเกหิเมเมตัง เมตังทิปาทะเกหิเม จัตุปเทหิเมเมตัง เมตังพหุปเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปโทหิงสิ มามังหิงสิพหุปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาคมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตัง เมตังเอราปเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง เมตังกันหาโคตมะเกหิจะ อปาทะเกหิเมเมตัง เมตังทิปาทะเกหิเม จัตุปเทหิเมเมตัง เมตังพหุปเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปโทหิงสิ มามังหิงสิพหุปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาคมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตัง เมตังเอราปเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง เมตังกันหาโคตมะเกหิจะ อปาทะเกหิเมเมตัง เมตังทิปาทะเกหิเม จัตุปเทหิเมเมตัง เมตังพหุปเทหิเม Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā. Paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ, namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako hiṃsi, mā maṃ hiṃsi dipādako, mā maṃ catuppado hiṃsi, mā maṃ hiṃsi bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu, mā kiñci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni siriṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā, katā me rakkhā, katā me parittā. Paṭikkamantu bhūtāni sohaṃ, namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ, mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ, mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ, mettaṃ dipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ, mettaṃ bahuppadehi me.
มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปโทหิงสิ มามังหิงสิพหุปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาคมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง วิรูปักเขหิเมเมตัง เมตังเอราปเถหิเม ฉัพพยาปุตเตหิเมเมตัง เมตังกันหาโคตมะเกหิจะ อปาทะเกหิเมเมตัง เมตังทิปาทะเกหิเม จัตุปเทหิเมเมตัง เมตังพหุปเทหิเม มามังอปาทะโกหิงสิ มามังหิงสิทิปาทะโก มามังจตุปโทหิงสิ มามังหิงสิพหุปโท สัพเพสัตตา สัพเพปานา สัพเพภูตาจะเกวลา สัพเพภัทรานิปัสสันตุ มากินจิปาปมาคมา อัปปมาโนพุทโธ อัปปมาโนธัมโม อัปปมาโนสังโฆ ปมาณวันตานิ สิริงสปานิ อหิวิชชิกา สตปที อุณนานาภี สรภูมูสิกา กตาเมรักขา กตาเมปริตา ปฏิกมันตุ ภูตานิโสหัง นะโมภควโต นะโมสัตตันนัง สัมมาสัมพุทธานัง ปัจฉิมัสมิง ทิสาภาเค สันตินาคา มหิธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ อมุหะกสุ ภุนะยะคะ อรหังพุทโธ นะโมพุทธายะ นาคีนาคะ ลาโภลาภะ โภคาโภคะ นะมามิหัง ประสิทธิมัง นะโมพุทธายะ มะอะอุ ด้วยอำนาจพระรัตนตรัย ข้าพเจ้า ข้าพเจ้ามีความเชื่อ มีความศรัทธาในทิพภาวะ และบุญบารมีแห่งองค์เทพ บุตรนาคราชทั้งสี่ตระกูล วิรูปักโข ฉัพพยาปุตตะ กัณหาโคตมะ เอราปถะ พญาภุชงค์นาคราช และพญานาคทุกหมู่เหล่าในทุกทิศานุทิศ ทั่วสากลจักรวาล ข้าพเจ้าขอถวายเครื่องบูชาสักการะนี้ ตลอดจนกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้าได้สร้างสั่งสมมา และบุญจาก จงสำเร็จแก่องค์เทพ บุตรนาคราช พญาภุชงค์นาคราช ตลอดถึงนาคราชทุกหมู่เหล่าจงรับ และจงประทานพรอันประเสริฐ ให้บังเกิดความสุขความเจริญ มีเสน่ห์เมตตามหานิยม บังเกิดโชคลาภ ความร่ำรวย โชคดี ตลอดจนถึง ขอให้มีที่ดิน ที่อยู่อาศัย มีทรัพย์สมบัติอันมั่นคง ดำรงตนเพื่อประกอบคุณงามความดี และสร้างบุญกุศลได้ตลอดไป ขอคำอธิษฐานนี้จงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ครอบครัวของข้าพเจ้า ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ